กำจัดเพลี้ยแป้งในมะเขือเปราะด้วยเมทาเลเซียมบวกบิวเวอเรีย อินทรีย์ 100% มะเขือเปราะเป็นเพลี้ยแป้งแบบนี้ แบบนี้และก็แบบนี้ แต่จัดการได้ให้หายแบบนี้ แบบนี้และก็แบบนี้ ซึ่งวิธีการจัดการเป็นอย่างไรไปดูกันเลยนะครับ ก่อนอื่นเรามาดูลักษณะของเพลี้ยแป้งกันก่อนนะครับ เพลี้ยแป้งจะเป็นแมลงปักดูดตัวอ่อนและตัวเต็มวัยจะเข้าทำลายพืช โดยจะดูดกินน้ำเลี้ยงตามส่วนต่างๆของพืช เช่นพวกยอดอ่อน ใบอ่อน ซึ่งเพลี้ยแป้งยังขับถ่ายมูลเหลวๆนะครับ ซึ่งมูลเหลวๆนี้นะครับก็ยังเป็นอาหารของราดำชั้นดี และก็จะก่อให้เกิดราดำตามมาอีกด้วยนะครับ ซึ่งเมื่อเกิดราดำแล้วนะครับจะทำให้พืชสังเคราะห์แสงได้น้อย การเจริญเติบโตช้าไม่สมบูรณ์สำหรับการป้องกันกำจัดก็มีหลายวิธีนะครับ แต่วันนี้เราเสนอในวิธีหลักการธรรมชาติควบคุมแมลงศัตรูพืชอย่างแม่นยำและก็ยั่งยืน โดยใช้จุลินทรีย์กำจัดแมลง อย่างเช่นกัปตันเมทาบิลที่รวมทั้งเชื้อราบิวเวอเรีย และก็เชื้อราเมทาเลเซียมไว้ในซองเดียว เป็นสารกำจัดแมลงศัตรูพืช โดยไม่มีสารเคมีตกค้าง ไม่ทำลายดิน ปลอดภัยต่อคนสัตว์เลี้ยงและสิ่งแวดล้อมนะครับใช้ได้กับพืชทุกชนิดแมลงไม่ดื้อยาสำหรับวิธีการใช้กัปตันเมทาบิลนะครับให้ใช้ในอัตรา 50 กรัมต่อน้ำ 20 ลิตรนะครับโดยให้ฉีดพ่นทั่วทั้งใบกิ่งก้านและก็ลำต้นทุก 7-10 วัน ซึ่งเชื้อราทั้งสองชนิดนะครับจะทำงานโดยการแตกสปอร์ด้านในของตัวแมลง จากนั้นแมลงจะป่วยในทันที และก็แห้ง จากนั้นก็จะร่วงในที่สุด หากใครสนใจกัปตันเมทาบิลเชื้อบิวเวอเรียบวกกับเชื้อราเมทาเลเซียมกำจัดแมลงโดยวิธีธรรมชาติกดซื้อที่ตะกร้าสินค้าด้านล่างซ้ายได้เลยจ้า